หรือมีการเรียกรับผลประโยชน์จากนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเรื่องนี้ อดใจรอฮะ ดูการเดินเครื่อง ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าจะใส่เกียร์ว่างหรือว่าใส่เกียร์เดินหน้าในการตรวจสอบ เราเป็นประชาชนก็ลองลุ้นดูฮะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะหรือเป็นไปตามแผนฟื้นฟูนะครับที่การบินไทยได้ยื่นต่อศาลทุกประการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบินไทย นะครับประเด็นการบินไทยเป็นที่ฮือฮาอยู่พักใหญ่ๆนะครับหลังจากที่การบินไทยปรากฏว่าจะซื้อเครื่องบินเพิ่มอีก สี่สิบห้า ลำลำนะประเมินมูลค่ามูลค่าประมาณ สามจุดแปด แสนล้านบาท
เพราะอะไร
อา
ต้นทุน cost โดยรวม
ครับ
ของเครื่องบินหนึ่ง flight เนี่ยระหว่างจอดที่ contact gate
ครับ
ที่ใช้งวงทำผิดแผนผิดกฎหมาย
โอ้โฮ
ไม่ได้นะครับไม่ได้
อาไม่ใช่บ้านนะ กู้บ้านเรามีตังค์เข้ามา
อ่า
เราอยากไปโปะก่อน
อ่าเราไปโปะก่อนไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมต้องจัดหาเครื่องบินใหม่
อืม
ผมก็กลับไปสู่แผนฟื้นฟูรายได้ตาม projection ตามแผนฟื้นฟูเนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ
อืม
แสนแปดหมื่นล้านบาทแปลว่าอะไรพอ convert มาเป็นตัวเครื่องบินเนี่ย
อืม
convert กลับมาเนี่ยมันก็สามารถจะ convert เป็นจำนวนเครื่องบินได้ว่าเรา need เครื่องบินเท่าไหร่
อืม อา
ตามแผนฟื้นฟูหนึ่งแสนแปดเนี่ยมันใช้เครื่องบินประมาณเก้าสิบลำ
ถึงจะทำตัวเลขรายได้นี้ได้
ถึงจะ generate แสนแปดได้
อาจริงจริง
นะครับ ณวันนี้ณไม่ใช่นะณสิ้นปีนี้เราจะมีเครื่องบินรวมทั้งลำตัวกว้างและลำตัวแคบเนี่ยเจ็ดสิบเก้าลำถ้าเราเทียบย้อนกลับไปหนึ่งร้อยสามลำ
อืม
ก่อนโควิดเพราะฉะนั้นปลายปีนี้ผมมี
อืม
เจ็ดสิบเก้า let's say แปดสิบมันหายไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ถูกไหม
ๆ ๆ ๆ
production แปลว่า production ผมหายไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฐานฟื้นฟูบอกต้องการแสนแปดหากการบินไทยไม่จัดหาเครื่องบินเพิ่มให้เครื่องบินที่มีเจ็ดสิบเก้าวันนี้ปลายปีนี้ปลายปีนี้
อืม อืม อืม
เขาก็จะทยอยหมดอายุตามสัญญาเช่าไปเรื่อยๆถูกไหม
อื ม อืม
เพราะนั้นมันไม่ใช่เจ็ดสิบเก้าคาไปตลอดนะครับ
อืม
มันต้องทยอยทยอยเอาออกจากฝูง
ครับ
ตามอายุสัญญาเช่า
ครับ
จำนวนเครื่องบินจะลดลงไปเรื่อยๆทำเราดูจากตัว
อืม
projection แล้วเนี่ยปีสองพันสามสิบสามผมจะมีเครื่องบินห้าสิบเอ็ดลำจากหนึ่งร้อยสามนะครับมันเหลือแปดสิบ
อื ม อืม
โอเคนะฮะ คือวันนี้มันวันนี้มายื่นเรื่องให้ให้ทางกรรมการปปชเนี่ยเข้าตรวจสอบเรื่องการสั่งซื้อเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเพิ่มเติมอีกประมาณ สี่สิบห้า ลำด้วยกันนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ ผมเคยตรวจสอบตั้งแต่สมัยการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องบินปี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ของรัฐบาลพรรคไทยรักไทย แต่ตอนนั้นปปชตั้งไต่สวนแล้วก็ยกยกคำร้องไปทั้งๆที่ความเสียหายมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าการตัดสินใจ ซื้อเครื่องบินลำตัวกว้างนะฮะลำตัวกว้างซึ่งบินในระยะไกลแล้วปรากฏว่าเปิดเส้นทางการบินได้แค่สองปีแล้วก็ยกเลิกไปแล้วก็เอาเครื่องบินไปไว้ที่อู่ตะเภา แล้วก็ทำให้ ต้องขายเครื่องบินเหมือนเศษเหล็กนะฮะทั้งๆที่บินได้ประมาณสัก สองสาม ปีแต่ปปช.ก็ยกไป แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือการจะสั่งซื้อเครื่องบินเมื่อปี หกสอง หกสาม เนี่ยอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้าน สามสิบแปด ลำซึ่งผมเองได้เดินทางไปตรวจสอบที่อู่ตะเภา สนามบินอู่ตะเภาที่เก็บเครื่องบินเก่า ที่ซื้อในสมัยปี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ในสมัยที่ อดีตนายกทักษิณเป็นนายกอยู่ณตอนนั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นจะซื้ออีกประมาณ สามสิบแปด ลำด้วยกันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้าน เป็นการเสนอต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าณสถานการณ์ผมบอกว่า ไอ้การซื้อเครื่องบินเมื่อปี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด มันยังเจ๊งไม่พอเหรอ จะซื้อในปี หกสอง ต่อ แล้วผมก็ยื่นกระทู้สดต่อสภาผู้แทนราษฎรณขณะนั้น ซึ่งมี ตอนนั้นผมเป็นฝ่ายค้าน แล้วฝ่ายค้านก็คือพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเนื่องจากว่าตัวเองเคยซื้อจึงเงียบ ส่วนรัฐบาลตอนนั้นเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะต่อเนื่องจากคสช.มาเป็นรัฐบาลปกติด้วยกัน ก็ ไม่ได้คัดค้านอะไรทางผมเองก็ได้กระทู้สดแล้วก็ยื่นอภิปรายไปนะครับแต่ปรากฏว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่สามารถตอบอะไรได้ว่าการซื้อเครื่องบิน ครั้งนั้นเนี่ยซื้อไปแล้วมันจะกำไรจริงเพราะเนื่องจากว่าเครื่องบินเนี่ยเมื่อซื้อไปแล้วซื้อขาดและอีกอย่างตอนนั้นหนี้สินของการบินไทยมีประมาณ สองแสนห้าหมื่น กว่าล้าน เมื่อปี หกสอง แต่ เราก็ตรวจสอบอย่างเต็มที่ ทั้งหาเหตุผลกระทู้สด อภิปรายหลายรอบด้วยกันจนกระทั่ง บอร์ดการบินไทยลาออกไปหลายคน แล้วก็โครงการการซื้อเครื่องบินครั้งนั้นก็พับไปก็คือ สามสิบแปด ลำ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านพอปี หกสาม ก็ยกเลิกเด็ดขาดไปเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดรุนแรงนะฮะ แล้วก็ในช่วง หกสาม หกสี่ หกห้า ก็ไม่สามารถดำเนินการได้จึงทำให้การบินไทยเจ๊งแล้วก็เข้าสู่แผนแผนฟื้นฟู แล้วก็ณปัจจุบันนี้การบินไทยเนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการแผนฟื้นฟูซึ่งมีการขายทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากปลดพนักงานไปเป็นจำนวนมากทำให้งบดุลในปี หกหก เนี่ย เป็นงบดุลที่บวกขึ้นบวกหมายความว่าไม่ได้บวกมาจากลูกค้าที่เยอะนะบวกมาจากการปลดพนักงานจำนวนมากแล้วก็ขายทรัพย์สินจำนวนมากจึงเป็นบวกและอยู่ระหว่างแผนฟื้นฟูซึ่งปัจจุบันนี้ เครื่องบินการบินไทยมีประมาณสักหกสิบเจ็ดลำด้วยกัน ที่ทำอยู่นะครับ ก็มีตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึงปี หกหก แล้วก็จะมีทั้งเช่าด้วย
ที่ผ่านมาในยุครัฐบาลของทักษิณนะครับเรื่องของการบินไทยก็ถูกปปชนะครับทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาของศาล นะครับที่อังกฤษ เรื่องของการจัดซื้อเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์นะครับแล้วก็มีการพาดพิงมายังประเทศไทยว่ามีการจ่ายสินบนด้วย ต่อมาปปชก็ทำเรื่องนะครับไปยังศาลอังกฤษแต่ไม่สามารถจะได้สุดท้ายคดีนี้ก็จำเป็นจะต้อง ยกคำร้องไปแต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ย นะมีการจัดซื้อเครื่องบินนะของการบินไทยอีกสี่สิบห้าลำมูลค่า สามจุดแปด แสนล้านบาทคราวนี้จะเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินล้ำสมัย การจัดซื้อครั้งนี้ก็ เกิดจาก การบินไทยเนี่ยนะ ยังคงอยู่ใน ศาลล้มละลายอยู่นะครับที่ผ่านมา คุณชายนะก็ปรากฏว่า ได้บริหารจนส่งผลทำให้การบินไทยมีกำไรฟื้นฟูขึ้นมา หลังจากเข้าสู่สภาวะการประนอมหนี้ในศาลล้มละลาย นะครับซึ่งการบินไทยเขาก็ชี้แจงนะผมฟังผู้บริหารก็ชี้แจงก็ชี้แจงได้ดีนะเรื่องของ อ่ารอบนี้ ที่จะเป็นการซื้อเครื่องบินอีกสี่สิบห้าลำเพราะว่าไอ้ลำที่บินอยู่เนี่ยก็เช่าส่วนหนึ่งซื้อส่วนหนึ่งก็ต้องปลดระวางไปก็เลยจำเป็นต้องซื้อลำใหม่เข้ามาเพิ่มเติม นะครับและที่สำคัญก็ได้เขียนเรื่องนี้ ไว้ ในแผนฟื้นฟูการบินไทยไว้ล่วงหน้าแล้วและขออนุญาตศาลในการจัดซื้อ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจราคาในการจัดซื้อสินะครับราคาในการจัดซื้อของ รอบนี้นะฮะซึ่งก็มีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะว่าการ ทาง Boeing เนี่ยเขาจะลดราคาลง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็จะไม่ใช่เป็นการเช่าล่ะ จะเป็นการซื้อขาด นะครับเรื่องนี้ก็เป็นที่มาของ พรรคไทยศรีวิไลย์นะโดยมงกิจมงคลกิจสุขศรีธรานนท์ก็ไปทำการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อทำการตรวจสอบเรื่องนี้ นะครับว่า มีการทุจริตหรือไม่ไอ้ที่ลดเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า นะครับที่สำคัญก็คือว่าทำไมไม่เช่านะครับเรื่องนี้เนี่ยนะ มันเคยเกิดเหตุการณ์เรื่องของการซื้อเครื่องบินมาแล้วและก็ที่สำคัญก็คือเครื่องบิน เก่าของการบินไทยเนี่ยถูกเอาไปกองที่อู่ตะเภาเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็ยังขายไม่หมดเลย ก็เลยเป็นประเด็นที่ประชาชนได้รับความสนใจสสมงคลกิจหรืออดีตสสมงคลกิจหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ก็เลยไปลอง นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะจับตามองให้ดีแล้วกันนะแต่ผมดูจากคำพูดคำสัมภาษณ์ของผู้บริหารการบินไทยเขาโอเคนะก็ดีแต่ประเด็นคือการจัดซื้อมันเกี่ยวข้องรัฐบาลไหมทำไมมันไปเกี่ยวข้องกับ สุริยะอีกแล้วนะฮะประชาชนไม่ไว้ใจ เรื่องนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคงสามารถทำการคลี่คลายความกระจ่างได้ดีนะครับและก็คงจะทำให้ประเทศไทยนั้นเสียผลประโยชน์น้อยที่สุดนะครับที่สำคัญก็คือว่าการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยก็จะ เร็วขึ้นดีขึ้น นะครับปัญหาการทุจริตก็จะไม่มีการแทรกแซงจากนักการเมืองหรือมีการเรียกรับผลประโยชน์จากนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเรื่องนี้ อดใจรอฮะ ดูการเดินเครื่อง ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าจะใส่เกียร์ว่างหรือว่าใส่เกียร์เดินหน้าในการตรวจสอบ เราเป็นประชาชนก็ลองลุ้นดูฮะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะหรือเป็นไปตามแผนฟื้นฟูนะครับที่การบินไทยได้ยื่นต่อศาลทุกประการ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วย นำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล